บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสาม ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร พริษฐ์สิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคคัง สัพเคกาเมจารูเปคิริสิขะระตะเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหาวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธาราวิสเมยขะคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเคสพเพวะภูตาสุมานาภวันตุอาโทปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธามานุสิยาปชายา ทิวาจารโตหารันติเยภริงตัสมาติ ตัสมาหิเนราคาถาอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทาวาหูรังวาสเคสุวายังรัตนังปะนีตังนาโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปะนีตังยถาชคาสักยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะ สมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโม นวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคระอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตามัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยาทินทักขิโรปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวเตพิยสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติพุสสปัต ภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐามามาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหวสาทัสนสัมปทายาตยสุธรรมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีรพตังวาปิยทัตถิกินจิ จตุหาปายหิจวิปมุตโตชาจาพิธานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปานีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธเจตัสสวะอภโภโสตัสสะปฏิชฌทายะอภพตาติถาปทัสสวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วานัปปะคุมเพยถาภุสิตะเกคิมหานามาเสปะธามัสมิงคิมเหตาทูปมังธัมมวรังอเทสยี นิพพานาคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยี อิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณหิชันทา นิพันติทีรายทายัมปาทิโพอิทัมปิสังเครัตนังปานีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทัพพุตานิสมาคตานิภุมมานิ วายานิวาอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนามัสสามาสุวัติโหตุ ยานิทัพพุตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธัมมังนามัสสามาสุวัติโหตุ ยานิทัพพุตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตัง สังฆังนามัสสามาสุวัติโหตุสิบเอ็ดอาตานาติยปริตบทย่อ สัพพะโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัทธิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสีสัพพังภิกเวอาทิตังกินจะภิกเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกเวอาทิตังรูปาอาทิตา จักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมัสสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตัง ชาติยาชรามราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ โสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทายตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตัง ชาติยาชรามราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ คานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานาวิญญาณังอาทิตังคานาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทายตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตัง ชาติยาชรามราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ชิวหาอาทิตาราสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติ เวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ กายโยอาทิตโตโพธพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทายตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตัง ชาติยาชรามราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตัง มโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ โสตัสมิงปีนิพินทติสัทเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาเนปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ คานัสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาเนปีนิพินทติคานาสัมผัสเสปีนิพินทติ ยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติชิวหายปีนิพินทติระเสสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาเนปีนิพินทติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติกายสมิงปีนิพินทติ โพธัพเพสุปีนิพินทติกายวิญญาเนปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาปัจจติ เวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติมนัสมิงปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ นิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพัมหมาจริยังกตังกรณียังนาปารังอิทัตตายาติปชานาติติอิธัมมโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจาปานาวยากรณสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะ อนุปาทายาอาสเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ อนัตตารักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอนัตตา อภาวิสานยิทังรูปังอภาทายาสังวัตเตยะระเพทาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติ ยัสมาจาโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสสมารูปังอภาทายาสังวัตตินาจารพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติ เวทนาอนัตตาเวทนาจาหิทังภิกขเวอัตตาภาวิสานยิทังเวทนาอภาทายาสังวัตเตยะระเพทาจาเวทนายา เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติยาสมาจโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสสมาเวทนาอาภาทายาสังวัตติ นาจารพติเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติสัญญานาตาสัญญาตหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานายิทังสัญญาอภาทายาสังวัตยะละเพถาจัสัญญายา เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยาสมาจาโคภิกขเวสัญญานัตตาตัสสมาสัญญาอาภาทายาสังวัตตินาจารพติ สัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุ นายิทังสังขาราอาภาทายาสังวัตยุงนะเพถาจัสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาเหสุนติยาสมาจโคภิกขเวสังขารานัตตาสตัสสมาสังขาราอาภาทายาสังวัตันตินาจารพติ สังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานายิทังวิญญาณังอาภาทายาสังวัตยะละเพถาจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติ ยาสมาจโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสสมาวิญญาณังอาภาทายาสังวัตตินะจะละพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังคิงมัญญาถาภิกขเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามาสมิเอโสเมอัตตาเตโนเหตังพันเตตังคิงมิญญาถาภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามาสมิเอโสเมอัตตาเตโนเหตังพันเตตังคิงมิญญาถาภิกขเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจจาพันเต ยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปาริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามาสมิเอโสเมอัตตาเตโนเหตังพันเตตังกิงมิญญาถาภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเต ยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปาริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามาสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังคิงมัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจัง ทุกขังวิปาริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตาปัจจุปันนังอัชฌตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมาเนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตาปัจจุปันนาอัชฌตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวา สุขุมาวาหีนาวาปานิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพ สัพพาเวทนาเนตังมามาเนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคตาปัจจุปันนาอัชฌตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปานิตาวา ยาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมามาเนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคตาปัจจุปันนาอัชฌตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวา หีนาวาปานิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมามาเนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตาปัจจุปันนังอัชฌตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปานิตังวา ยันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมามาเนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโก รูปัสสมิงปีนิพินทติเวทนายปีนิพินทติสัญญายปีนิพินทติสังขาเรสุปีนิพินทติวิญญาณสมิงปีนิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติ วิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพมมาจริยังกตังการานิยังนาปารังอิทัตตายติปชานาติติอิทัมโวจะ ภควาอัตตามนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจาปานาเวยาการณสมิง ปัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายาอาสเวหิจิตตานิวิมุตติงสุติสาธุ